กราบสวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show OFFICIAL อีกครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ทาง FC ต่างประเทศก็ดี FC ในประเทศก็ดี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ ที่ตั้งตารอคอย รอเบิ่งศิลปินที่ท่านฮัก รอเบิ่งศิลปินที่กำลังเชียร์กันอยู่นะครับ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้นะครับ มีเซอร์ไพรส์มากๆ สำหรับตัวแสดงในหมอลำเรื่อง แล้วก็ช่วงโชว์คอนเสิร์ตนะครับ ปีนี้สคริปต์ออกเป็นที่เรียบร้อย ฟันธงโดยซอนุชนะครับ ซอนุชบอสโจ ปีนี้ซอนุชลงมือเองเลยนะครับ ลงมาคุมเองเลย สำหรับวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็ได้ยายไล่ หรือว่าพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์มาเป็นผู้จัดการวง แล้วก็ผู้นำทีมงานคนใหม่นั่นก็คือพระเอกวัดศิวดลนะครับ ซึ่งย้ายมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกปีหนึ่งเนาะพี่น้องนะครับ ซึ่งได้ผู้บริหารหนุ่มไฟแรง ซึ่งได้ทีมงานที่มีคุณภาพมาร่วมสมทบกันเยอะแยะมากมาย สำหรับนางเอกน้อยพระเอกน้อยของเฮานะครับ ปีนี้ได้รับบทบาทที่เด่นๆ บอกได้เลยว่าพ่อๆ แม่ๆ คนที่ตามเชียร์ลูกๆ บ่ต้องมีการน้อย บ่ต้องมีการน้อยใจอิหยังทั้งสิ้น เพราะว่าบทบาทในการจะได้ออกหน้าเวทีปีนี้เต็มเปี่ยมกันทุกคนนะครับ เว้นว่าแต่ไผสิได้เฮ็ดได้ดีส่ำใด ใครจะทำได้ดีขนาดไหนในบทบาทของตนเอง สำหรับศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์คร่าวๆ นะครับ ผู้ใดที่ติดตามกะสิฮู้อยู่ว่าคนเก่าคนใหม่ คนเก่าไปคนใหม่มามีใครบ้างนี่ เดี๋ยวทางแอดมินสิเว้าคร่าวๆ ให้ฟังเบิ่งว่ามีผู้ใดอยู่แน่นะฮะ อย่างเช่น วัดศิวดล ฮอตดี้ ทวีศักดิ์ครับ หมิว รัชดาพร ป๋อมแปม อติพร นัท สุรศักดิ์ แล้วก็มีพ่อนั่นเนาะ เป็นพ่อพญาคือเก่า แล้วก็วรชัย สอนศิลป์ โอ้ ปีนี้พลิกบทบาทมากๆ นะครับ สำหรับวรชัย สอนศิลป์นี่ได้รับบทเด่นพร้อม แม่รุ่ง รุ่งนภา จรัสแสงนะครับ ฮักแพง วรัญญาพร นี่แหละครับพี่น้องที่อยากสิเว้าปีนี้ สำหรับน้องฮักแพง วรัญญาพรเนี่ย ได้รับบทเด่นๆ แล้วก็ยังเป็นโตสแตนด์บายสำหรับโตแสดงหน้าเวทีอีกหลายๆ จุดนะครับ ซึ่งปีที่แล้วน้องก็ทำได้ดีมากๆ นะครับ จั่งเว้าถึงน้องฮักแพงเนี่ย ปีที่แล้วนี่ทำหน้าที่แทนพี่ก้อย ชาลินี อย่างบางเทื่อ พี่ก้อยลาแน่ บ่สำบายแน่นี่ น้องฮักแพงก็ทำหน้าที่แทนได้ดีตลอดนะครับ บ่ว่าจะเป็นช่วงคอนเสิร์ตก็ดี ช่วงลำเรื่องก็ดี นี่ล่ะ ฮักแพงวรัญญาภรณ์ปีนี้นะครับ ติดตามได้เลยสำหรับพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านฮักนี่ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับบทบาทของเพิ่นปีนี้ แต่สำหรับนางเอกตัวจริงๆ นั้น เฮาคอยลุ้นกันเนาะพี่น้องว่า ผู้ใดสิได้รับบทตรงนั้น จะเป็นน้องฮักแพงหรือเปล่า จะเป็นน้องฟ้าใสหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นน้องที่มาใหม่หรือเปล่า อันนี้เว้าบ่ทันได้ บอกบ่ทันได้ พี่น้องเฮาคอยติดตาม เดี๋ยวจะได้รู้เร็วๆ นี้นะครับ เดี๋ยวสิมาฟันธงโดยบอสโจ แล้วก็ซอนุช แล้วก็ทีมงานผู้บริหารอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พระเอกผู้แปลงกายเป็นรูปร่างตอนหล่อจากพระเอกกาดำนี่ อีกคนหนึ่งนะครับ จะได้เปิดเผยพร้อมๆ กันนะครับ แล้วก็หลังจากน้องฮักแพงก็มีมานะเพชรบ้านแพง มานะลำเพลินโชว์มาแล้วครับพี่น้อง น้องฟ้าใสสถาพร สกายธนาธร ก้อง ก้องสมุทร โกวิทวีรกิจ เนี่ยนะฮะ โกวิทวีรกิจนี่ก็เป็นศิลปินมาใหม่นะครับ ที ทีปกรณ์จังซี่ นี่ก็มาใหม่นะครับ บี้กันตพงศ์นี่ ผู้ใดเป็น FC แฟนคลับของสามพระเอกนี่นะครับ คอยติดตามได้เลยว่าเพิ่นสิได้รับบทบาทแนวใด แล้วก็นุกเกอร์ คชากรนะ เก่งคณสนันท์นะครับ สองคนนี้เลื่อนขึ้นมาเป็นครูสอนเต้นนะครับพี่น้อง นี่คือบทบาทที่สามารถพลิกผันกันได้นะครับ สามารถทดแทนกันได้ ครูสอนเต้นก็เป็นได้ นักแสดงก็เป็นได้ ร้องเพลงก็ได้ นี่นะครับ ความสามารถสุดยอดจริงๆ นะครับ สองคนนี้ นุกเกอร์กับครูเก่งนี่เนาะ เอกนะครับ น้องเอกก็ยังอยู่คือเก่านะครับ ศิลปินนิวเจน เอก ชนมวรินทร์บ่ แล้วก็น้องแก้มปนัดดา น้องผึ้งสุดารัตน์ หมิวชนทิชา นี่คือหมิวสองนะครับ หมิวสอง ซึ่งเป็นศิลปินนิวเจนในปีนี้นะครับ ปีแรก แล้วก็อาพิชิตชัยนี่นะครับ คนนี้ก็โลดแล่นบนเส้นทางหมอลำมาพอสมควรแล้ว อาพิชิตชัย แล้วก็พิช พีรศิลป์นะครับ พี่คำมอดจังซี่ล่ะพี่น้อง เนเน่ วชิรยา น้องโซเฟีย นี่อยู่คือเก่านะครับ ฝรั่งน้อยก็ยังอยู่คือเก่า ผู้ใดเป็น FC ของไผ เชียร์ไผ หรือว่าใครที่กำลังติดตามอยู่ยังไม่รู้ว่าศิลปินใครอยู่บ้าง นี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าอาจจะมีมาสมทบอีก จนกว่าจะเปิดวง จนกว่าสิลงโตเบิดนะครับ จังสิบ่ได้รับผู้ใดอีกแล้วนะฮะ นี่คือรายชื่อของศิลปินสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์ปี 2 ครับพี่น้อง นี่ สังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์ปี 2 แต่ชื่อที่อ่านไปนี้รับรองว่าอยู่ที่นี่กันครบแน่นอน บ่น่าสิมีการเปลี่ยนแปลงนะ นอกจากมีมาสมทบใหม่นะครับ ก็หวังว่าคือสิถืกใจพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รอเชียร์ศิลปินหลายๆ ท่าน อย่างน้องฮักแพง วรัญญาพรปีนี้ก็บอกได้เลยว่า เรื่องโชว์นะ แล้วก็น้องเป็นคนที่พัฒนาอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็บ่หยุดตัวเองอยู่แค่คำว่าเป็นหมอลำ เป็นศิลปินหมอลำนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆ เพื่อสิก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกหมอลำแถวหน้าให้ได้นะครับ ซึ่งน้องก็ยังมีอายุอานามที่ยังน้อยอยู่ ก็สามารถที่จะพัฒนาขึ้นไปได้อีกหลายๆ กว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง การเล่น การเต้น การรำบนหน้าเวที การเอนเตอร์เทน เนี่ย น้องฮักแพง วรัญญาพรก็ยังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะแยะมากมายครับ พี่น้อง FC เฮาก็คือสิฮู้อยู่แก่ใจ คนที่ติดตามผลงานของน้องมาตั้งแต่อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็มาอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ ครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามไว้เพื่อบ่พลาดความเคลื่อนไหวทางองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮานำนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศิลปินที่จะมาสมทบยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะ แต่ตอนนี้เราก็เริ่มท่องกลอนลำกันแล้วนะครับ ศิลปินรุ่นน้อย รุ่นใหญ่ รุ่นใหม่ รุ่นเก่า ได้กลอนลำไปแล้วก็สิมาท่องกัน เริ่มเข้ามาซ้อมอีกครั้งหนึ่งกะวันที่ 5 เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 5 วันที่ 5 สิงหาคมนี้นะครับ ที่เราจะรวมพลกันอีกครั้งหนึ่ง ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องจ้า ขอให้มีความสุขครับ สวัสดีครับ